สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะนางสิพาไปเบิ่งบรรยากาศการขนเฟืองเนาะพี่น้อง ขนเฟืองออกไปหัวนาพุ่นเนาะ เอาปะไว้ให้งัวพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆ เนาะพี่น้อง ขนเฟืองไปไว้เวลาหน้าฝนเนาะ แล้วก็เก็บไว้ให้งัวกิน เพราะว่ายามหน้าฝนนี่ ทุกคนก็สิเฮ็ดนา พอเฮ็ดนาแล้วก็พื้นที่ในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็มีน้อยเนาะ เพราะว่าบางจุดก็เต็มไปด้วยข้าว ก็งัวหลายหลังคาเฮือนเนาะ ที่เพิ่นปล่อยในช่วงหน้าแล้งเนาะพี่น้อง มารวมๆ กัน มากินเฟือง กองเฟืองน้าสาวเนาะ อยู่หลังบ้านนี่เอง ส่วนกองเฟืองนางอยู่ใต้พุ้น มันก็ลำบากเนาะ ถ้าสิใส่รถไป ช่วงเช้าๆ เนาะ ทุกคนก็สิปล่อยงัวเนาะ ให้ไปหากินตามธรรมชาติพี่น้อง พอดีบังเอิญมีกองเฟืองน้าสาวอยู่บ่อนนี้เนาะ งัวก็สิมากิน เพราะว่าของเฮือนอื่นน่ะ เพิ่นก็ปั่นข้าวในฮั้วเนาะ งัวก็เข้าบ่ได้ ก็เลยมากินกองเฟืองน้าสาว บรรยากาศมื้อนี้ก็คือเฮ็ดคือฝนสิตกนี่เนาะพี่น้อง ท้องฟ้าครึ้มๆ พุ้นละเนาะพี่น้อง ขี้เฟืองที่สิขนไปหั้นก็สิใส่รถอีแต๋น แล้วก็พู้นขับไปปลายนาพู้นเนาะ พู้น ที่พ่อเพิ่นเฮ็ดฮูฮำไว้หั้น นั่นแหละที่เก็บเฟืองของพ่อนางเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ขนเฟืองพี่น้อง เอาไว้ให้งัวกิน
สบายดีพี่น้อง ขนเฟืองไปไว้ให้งัวกินก่อนพี่น้องเอ้ย ยามฝนน่ะมันอึดหญ้าอึดโย พอได้เอาให้มันกินน่ะ มื้อละมัดสองมัด
<laughs> ตอนนี้ก็เต็มรถแล้วเนาะพี่น้อง
ยามนาบ่มีเพิ่นว่า
อย่าเขาว่าหนัก หนักส่ำกับหาบเฟือง
อ้ายเพิ่นก็สิขึ้นเหยียบลงเนาะพี่น้องตอนนั้น
ใส่ว่าให้มันไปได้ดีหลาย เอาไปไว้เดือนที่ 6 ที่ 7 พี่น้อง ยามนาเนาะ มันอึดหญ้ากินแหน่ ยามเฮาปลูกยามแล้งนะ เอาไว้เข้าคอกแล้วก็เอาไปให้ ปกติสิพากันมัดแหละ แต่ว่าเอาจั่งซี้ง่ายกว่า เสียเวลามัด คันมัดก็สิดีกว่าเนาะ เป็นโคตร แต่เอาจั่งซี้โลด
นี่แหละเนาะพี่น้อง คน พื้นที่บ้านนางก็น้อยเนาะ งัวควายแถวบ้านนางก็หลาย มันบ่
เดี๋ยวมีเงินจึงซื้อแผงโซลาร์เซลล์โปมน้ำดูดน้ำมาปลูกหญ้าโดด จะง่ายยามนี่ก็ใส่แบบนี้ไปก่อนต้นทุนยังบ่ทันมี ต้นทุนยังมีหน่อยอยู่
ข้างหลังหันก็สิเป็นเล้าข้าวเนาะพี่น้องเล้าข้าวของเฮือนนางแล้วก็เฮือนน้าสาวเนี่ย ติดๆกันเลย
สองเรา
สอง
ทำสิกิน
สองเล้า <laughs> จักสิพอกินหรือบ่ข้าวปีนี้
ได้ข้าว60สอบบ่
56
56สอบ56 สอบเจ็ดคน
กินแปด กินแปด <laughs> แปดคาท้อง
8คนเด้อวะ
<laughs> นี่แหละเฮือนย่าหนูเนาะที่นางไปถ่ายมื้อนั้นน่ะก็อยู่บ่ไกลตอนนี้งัวก็ เซากินแล้ว เพิ่นสิมากินแต่ช่วงเช้าๆเนาะงัว ช่วงสวยๆแหน่นี่พู้นเพิ่นก็ไปหากินทางหัวเกาะหัวดอนพู้นเนาะแลงๆมาเพิ่นจั่งกลับมาเข้าคอกเข้าแหล่ง
พื้นที่น้อยเลี้ยงสบายพี่น้องมันบ่ไปไสดอกอยู่ตั้งแต่บริเวณนี่แหละ
ถ้าเวลา
อยู่แตะบกกอหัวร้อนนี่
ถ้าเวลา หายเนาะหายก็ย่างไปนำแถวหัวเกาะหัวดอนนี่แหละพี่น้อง
ย่างไปปั๊บบางทีก็ของ
เพราะว่า
เสือกมันของกันบางทีก็ไปหางดอนสำหันมันก็มาแหละมันบ่คือแบบพื้นที่ใหญ่มันสิไปแล้วมันสิไปเลยจังซี่ เหมาะสมพี่น้องคันแบบมีเงินมีต้นทุนแบบคือว่าแม็กว่าแหละ ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ดูดน้ำดูดหยังปลูกหั่น
พ่อเพิ่นก็เอาเสือกมัดแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าย้านมันปลิวเด้ซ้ำไปฮอดหัวนาเนาะ ก็บ่ไกลดอกเนาะพี่น้องประมาณ200กว่าเมตรก็ฮอดหัวนาหรือว่า100 200นี่แหละเนาะ
บ่เคยครับจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่พอบทสอนก่อน มี3เลข เลข1เลข2เลข3ตัวอานี่ ถอยหลังแม่นบ่พี่บ่
ไปหันถอยหลัง
ถอยหลังเลข1มานี่ซ่า นี่แค่ว่า
ว่าคนเขา
คันเร่ง คันเร่งเป็นไงเนี่ยได้
ว่า
ว่าเป็นว่า
ว่า
<laughs> คนบ่เคยพี่น้อง ให้อ้ายเพิ่นแอบเพิ่นฝึกไว้เนาะพอได้ซอยพ่อเพิ่นแหน่มีแต่พ่อเพิ่นขับก็สงสารเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะโอ๊ยๆๆๆ <laughs>
โอ้ย
ฝึกไว้ฝึกไว้พอได้ซอยพ่อเพิ่นแหน่เนาะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เวลาพ่อเพิ่นบ่อยู่เนาะ พอได้ซอยเบาแรงเพิ่นนำเนาะให้แต่เพิ่นเฮ็ดเวียกผู้เดียวกลับมาแล้วก็ อยากให้ซอยเบาแรงอีพ่อเนาะ
เกือบตกรถเมื่อกี้นะ
นี่เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องใกล้สิฮอดแล้ว น้าสาวเพิ่นก็มาเก็บบักกะทันเนาะ <laughs> พ่อเพิ่นบอกเลยอยู่ว่ามาทางไหนมาทางผีมาทางผีพ่อว่า <laughs> อ้ายเพิ่นก็บ่เคยขับจักเทื่อเนาะพี่น้อง
ว่าเหยียบน้องของกูนะ
เด้
โอ้ย
น้าสาวเพิ่นมาเก็บบักกะทันพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง ฮอดที่หมายแล้ว
<laughs> เกือบตาย บ่เคยครับ
เดี๋ยวถามความรู้สึกของอ้ายก่อนเนาะว่าเป็นจั่งใดขับครั้งแรก
ตื่นเต้นเกือบมันสิลงรถ
<laughs> เกือบรถซิดเพิ่นว่า
โอ้
<laughs> เกือบรถซิดแล้วลงรถ
เนี่ยเห็นเขาขับคือว่าง่ายแต่ว่า เวลาขึ้นข้างหน้ามันแกงบึบเลยพี่น้องเลย
<laughs>
เกือบ โอ้ยบ่เคยเนาะ คนนี้ยังบ่ทันลึงเคยเนาะ
คิดว่าพ่อสิไปทางไกลได้อยู่บ่
โดนๆไปพุ่นน่ะ บ่ทันได้หรอก
<laughs> นี่เนาะพี่น้องฮู้ห่ำเวลาลมมาเลิกเอาสังกะสี ขึ้นแล้วพ่อเพิ่นก็ได้สร้างไว้4 ปีแล้วเนาะ นางก็ซื้อเรือนเก่าเขาแล้วก็ ให้พ่อเพิ่นเอามาเฮ็ดข้างๆนี่ก็คือต้นหมากกะทันเนาะพี่น้อง หรือว่าทางฝั่งไทยเอิ้นว่าต้นพุทราเนาะ น้าสาวเพิ่นก็มาเก็บเนาะพี่น้อง เก็บไปขาย
รายได้เพิ่นขายบักกะทันบ่ให้เพิ่นฟังหน่อยติ
น้าสาวเพิ่นก็พอมีรายได้จากการขายบักกะทันนี่แหละพี่น้อง ไปเทื่อนึงก็ได้อยู่ประมาณ100 กว่าบาทเนาะหรือว่า30 กว่าพันบางครั้งเพิ่นขี้คร้านเก็บแหน่เพิ่นก็ได้น้อยพี่น้องช่วงนี้บักกะทันออกหลายเพิ่นก็ได้หลายเนาะ นี่เนาะพี่น้อง บักกะทันหรือว่าพุทราที่น้าสาวเพิ่นเก็บไปขาย
โอ
โอ้้น้าสาวเพิ่นสั่นพี่น้อง
มันจะได้อยู่ประมาณ200 บาทมื้อนี้
นี่น้องเพิ่นก็มีไม้
อ๋อเพิ่นเกี่ยวลูกเพิ่น
กองาไว้แล้วก็สั่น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  สั่นลงมาเพิ่นก็เก็บแล้วเพิ่นก็เอาไปล้างเนาะ ว่าพื้นที่ก็สะอาดสะอ้างเนาะพี่น้องบ่มีอิสังดอก มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละเนาะ สั่นบักกะทันก็สิตกลงมา
เฟื่องพี่น้องเอ้ย เวลานั้นเวลาอันนั้นเดือน7เดือน8เอาให้งัวก็สบายใจ ปล่อยมันมานี่ปั๊บก็โยนลงโยนลงให้มันกินโลด
<laughs>
กว้างเลยพี่น้องจักห้องหรอ
สามห้องสิ
สามห้อง
สามห้อง
ขนาดเท่าไรเด่นใหญ่
ขนาดจังเมตร
8 เมตรถูกที
8 คูณเท่าไหร่
8 คูณ 4
8 คูณ 4 เมตรเพิ่นว่าพี่น้องคือนั่งให้มาซื่อๆดอกพี่น้องมาถ่ายหัวมาถ่ายคลิป <laughs>
เฮ็ดขึ้นนี่ก็เบิดหลายเติมนะยางขี้ลายนะ3 ล้านปลาย4 ล้าน มันเฮ็ดขึ้นนี่มื้อน้อยนะ ของมันแพงขึ้นนี่
ใหญ่เลยพี่น้องข้างใน ใหญ่พอ
กว้าง
เพื่อนหลังหนึ่งโดดถือมาจะได้
เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดสวยงามปานใดดอกเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ตัดแต่งไม้ถ้าตัดแต่งไม้แล้วก็ทาสีนี่ก็คือ สิงามอยู่แต่ว่าเฮาเฮ็ดที่เก็บเฟืองซื่อๆเนาะเฮาบ่ได้มาอยู่มานอนก็เลย เฮ็ดส่ำนี้เอา
ตอนนี้ก็เรือเฟื่ออะไรพี่น้องเอ้ยเรื่องใส่เฟื่องให้งัวฮะ
<laughs> พอมันมาเหลือเฟือ
เต็มนี่มันก็เป็นเท่าไรร้อยมัดพุ่นละ ถ้าว่าเขาสิมัดเอาฮะ อันนี้บ่ได้มัดดอกหอบเอาโลดมันสบาย ยามฝนปักหอบลงหอบลงให้งัวกินอยู่กับนี่โลด
พ่อก็เป็นผู้หอบไอ้แม็กก็เป็นผู้หอบใส่ข้างในเนาะ
บรรยากาศอยู่ข้างในเนาะวันที่เก็บเฟืองเนาะ ก็สิมืดๆแน่พี่น้องเอ้ย นี่ ความกว้างเนาะ กว้างพอสมควรเนาะ ประตูก็มีแต่ทางเดียวเนาะที่เหลือพอเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหน้าต่างเนาะอันนี้เฮ็ดแต่ทางออกทางเดียวเนาะ แต่ว่าสังกะสีข้างบนนี่เนาะก็สิ อยากเพิ่งๆแน่เนาะลมมาเนาะว่าสิมาซ้อมอยู่แซมอยู่นี่พี่น้อง สันมากระทันพี่น้อง
สันก่อนพี่น้อง
โอ้โหโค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 
บ่เอารถออกกันเหยียบแตก
อันนี้ไล่ไหลของสาวดำเนี่ยนี่พี่น้องหึงเถหึงว่าหวงเถหวงว่าต้นมันต้นเดียวนี่
ของเฮานี่ละ
มันกระทันต้น พ่อแม่นี่แหละเนาะแต่ว่า ให้เพิ่นเก็บเพราะใดมีรายได้ของเพิ่นเนาะ คือน้าสาวนางหายกะประมาณ 70% เนาะพี่น้อง ก็เลยแบบ มอบหน้าที่ให้เพิ่นพอได้ขายนะ ปีหนึงนี่เพิ่นก็สิขายได้อยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเนาะพี่น้องหรือประมาณเป็นเงินลาวก็ประมาณ 4-5 แสนเนาะ พอเพิ่นได้ซื้อเครื่องใช้ของสอยสบู่ยาสีฟันแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง กินไง รสชาติบักกะทันนี่ก็แบบ ส้มๆหวานๆเนาะรสชาติสิบ่จืดพี่น้อง
ในหน่อยพี่น้องเนาะ ในแม่ก็หน่อยอยู่
เอาละเด้อพี่น้องมื้อนี้นางก็ได้พามาเบิ่งบรรยากาศการขนเฟืองให้งัวให้ควายเนาะไว้ที่ฮูห้ำเนาะคลิปนี้ก็บ่ได้มีสาระอิหยังดอกเนาะพี่น้องก็พามาเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่อยู่บ้านเนาะเอาฟืนแหน่ เฮ็ดไปตามชีวิตคนบ้านนอกนี่แหละเนาะ มื้อนี้เนาะนางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะลาไปก่อนสบายดี